บายดีสบายดีพี่น้อง วันนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องบ่าวไสเวท channel อีกแล้วพี่น้อง พบพ้อกันในยาม บ่ายๆพี่น้องมื้อนี้ก็ได้บรรยากาศเนาะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องเอ้ยสิมาอีกแล้วเนาะฟ้าฝนเนาะก็ได้ เงาๆอยู่เนาะบรรยากาศก็ได้ ฟ้าฝนก็เงาๆอยู่บ้านอยู่เรือนมื้อนี้ก็ได้บ่ได้ไปทางใดเนาะ บ้านอยู่เรือนบ่ได้ออกไร่ออกนาออกทุ่งออกท่ามื้อนี้พักผ่อนเนาะ เฮาก็ มา เฮ็ดเวียก เล็กๆน้อยๆตามเรือนตามชานเนาะ บ่ได้อยู่ซื่อๆดอกพี่น้องเอ้ยเฮาก็ได้ นี่เฮาก็มาหั่นท่อน กล้วยเนาะท่อนกล้วย ให้ งัวเพิ่นกินเนาะ มาหั่นมาสับ กล้วยเนาะ นี่เฮาก็ได้สับไป จำนวนหนึ่งเนาะ เฮากำลังสับ สับต้นกล้วยพี่น้องงัวกิน ภาพก็สิบ่ เสถียรปานใดเนาะเพราะว่าเรา เฮ็ดไปนำแล้วก็ สับท่อนกล้วยไปนำแล้วก็ถ่ายภาพไปนำเนาะ ก็สิมีกระบุบกระบับใน บางส่วนเนาะ นี่ก็อาหารเสริมเนาะ อาหารเสริมให้งัวกินพี่น้อง ท่อนกล้วยเนาะหลังจากนั้น เรากินหมากกินลูกมันแล้วก็ ท่อนหรือว่าต้นลำต้น ก็ยังมีประโยชน์อยู่พี่น้องเนาะ มีประโยชน์อยู่นี่ เราก็สับเป็นชิ้นๆเนาะมา ให้งัวกินพี่น้องนี่ เดี๋ยวจักหน่อยก็ เดี๋ยวเพิ่นก็สิได้ลังเข้ามาเนาะ เอางัวเข้ามากิน เราก็สับ เป็นชิ้นเป็นส่วนเนาะ สับพี่น้อง